<coughs> จริงๆวันนี้ผมก็กะว่าจะมาแคสเกม rpg Maker ดีๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ เกมที่ เกมที่เป็นแนวทางหลักของ channel นี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าก็หาเกมที่ดีๆไม่เจอครับ มีน้องๆหลายคนเนี่ยพยายามแนะนำเกมมาให้ผมมากมายครับที่เป็น rpg Maker มีทั้งเกมที่ภาพสวยแล้วก็เป็นเกมที่แบบภาพแม่งไม่มีภาพ ซี จี เลยแม้แต่น้อยก็มีแนะนำกันมา ส่วนใหญ่ที่เกมที่น้องๆแนะนำมาเนี่ยมันจะเป็น demo เว้ย ซึ่งผมก็พยายามที่จะไม่เล่น demo มาตลอดครับ จนกระทั่งวันนี้เนี่ย นึกคิดว่า อืม เราควรเปิดโอกาสให้เกมที่เป็นเป็น demo บ้าง ใช่แล้วนะครับ เราต้องเปิดโอกาสแล้วก็ยอมรับสิ่งใหม่ที่เข้ามา อืม คนเรามันต้องยอมรับสิ่งใหม่บ้างนะ เออ มันอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ เลยหยิบพยายามเลือกเกมที่มันน่าเล่นที่สุดแล้วครับ แล้วก็แบบคิดว่ามันน่าเล่นอ่ะ เกมนี้ไม่พลาดแน่ demo ก็ demo วะ เล่นเลย โอลิเวอร์กับวอเตอร์ เร็วเข้า เดี๋ยวคุณยายจะรอนะ อย่าไปสายนะ ดูสิ รถม้ามาถึงแล้ว พวกเราต้องไปกันแล้ว เอ เมื่อกี้เสียงใครบอกเราป่ะ โอลิเวอร์ อ๋อ นี่ดูตัวละครน่ารักมากครับ อืม ใจมาเลยเห็นตัวละครแล้วต้องเล่นแล้วล่ะ ฉันไม่อยากจะไปบ้านคุณยายเลย ตอนแรกคุยคุณยายหรือคุณย่าวะ จะ เรียกคุณยายเป็นละกัน วอเตอร์ อ๋อ เป็นฝาแฝดกันฮะ เหมือน Hansel กับเกเทลใช่ไหม อ่า บ้านของคุณยายน่ะ อืม น่าเบื่อ ไม่ค่อยมีอะไรทำที่นั่นเลย คุณยายไม่มีของเล่นให้เราเล่นด้วย งั้นเราต้องเก็บของเล่นนะ ก่อนที่คุณหม่าม้าจะโกรธ อ๋อ ก่อนที่หม่าม้าจะโกรธ เก็บของเล่นไหนอะ อ่า นี่เหรอ อะไรรถ รถ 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 หยิบรถมา ไปเล่นรถกัน ได้ ได้รถมา ตุ๊กตาหมีไหม ตัวอะไรวะเนี่ย หมีป่ะ teddy bear ใช่ ตุ๊กตาหมีครับ เฮ้ย ม้า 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 เอาม้ามา ม้าด้วยไหม ได้ม้า ของเล่นม้ารถ รถ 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 ได้รถ มา ฮะ เธอเก็บของเล่นแล้วเหรอ เด็กๆ ลงมาข้างล่างได้แล้ว โอ้ ดูเหมือนคุณแม่จะโกรธแล้ว เราต้องไปกันแล้วนะ ดูสิว่าต้องทำอะไรกันต่อครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเร็วๆนี้แล้ว รู้ใช่ไหมเด็กๆ ต้องพูดอะไรเมื่อถึงบ้านคุณยายแล้วน่ะ รู้ครับ หม่าม้า ต้องเป็นเด็กดีนะ โอเคนะ เพราะว่าสองคน เธอทั้งสองคนเนี่ยชอบสร้างปัญหาตลอดเลย ครับป๊าป๊า เอาเข้าป๊าอ้าอะอะไรอ่ะ อืม พี่ชาย พี่ชายหรือน้องชายไม่รู้แหละ ทุกคนระวังด้วย เอา รถคว่ำเหรอ อ่า ความหน้าบ้านใครเนี่ยอย่าบอกนะว่าหน้าบ้านเราเอง วอเตอร์วอเตอร์ นายโอเคไหมเนี่ยเฮ้ย อ่ะ วอเตอร์อ่าวอเตอร์ไม่เป็นไรฉันโอเค แล้วป๊าป๊ากับมาม่าไปไหนแล้วอ่ะ ฉันไม่รู้ ต้องดูชื่อนะครับว่าคนไหนโอลิเวอร์คนไหนวอเตอร์ หรือว่ามีอะไรแตกต่างกันไหมผมยังไม่สังเกตเลยผมเอาแต่อ่านบทพูดเนี่ยลองไปตามหาป๊าป๊ากับมาม่ากันนะ เออ ตอนนี้ก็อ๋อเดินตามกันมาสองคนครับ ดูดิเกมอย่างน่ารักบอกแล้วเกมแบบนี้หายากเราเลยต้องหยิบมาเล่นไงเอ้ยแล้วไปไหนอ่ะ เข้าบ้านใครไม่รู้แหละไปตามทางเดินก่อนเลย เฮ้ยชึบ เดินวิ่งได้ไหมเนี่ย นี่วิ่งแล้วเหรอได้เท่านี้แหละ บางทีป๊าป๊ากับมาม่าอาจจะไปหลบอยู่ในนี้ก็ได้นะ ใช่ บางทีพวกเขาอาจจะรอเราอยู่ข้างในแน่ใจ แต่เฮ้ยพวกเขาไม่ได้ล็อกประตูนะเนี่ย เร็วเข้ารีบเข้ามาข้างในกันก่อนจะเปียกฝนกันหมดแล้ว โอ้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เข้ามาในบ้านที่ไม่ควรจะเข้ามาแน่นอนนะครับจังหวะนี้ มาม่าป้าป้า หาม บางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้จริงๆก็ได้นะ อืมถึงจะมืดไปหน่อยก็เถอะนะ แต่เราน่าจะ ไปไหนมาไหนได้อะมันโอเคนะ เราเล่นซ่อนหาไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิ คือจะอธิบายประมาณว่าบางทีอ่ะคุณพ่อกับคุณแม่อาจจะมาเล่นซ่อนหากับเราก็ได้ในนี้เนี่ยอืม โอ้ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นายฉลาดจังเลยนะเนี่ย เอาเข้าไปครับ อือหือ มีแจกันดอกไม้ กลิ่นมันแย่มากเลย มีรูปวาดผู้หญิง รูปวาดหมี ไม่ต้องค้นได้ไหมเนี่ยห้องเอ้ยรูปวาดซ่รูปวาดส้วมนี่นะ เอ๋จุดจุดจุด รูปวาดนาฬิกา เอ๊ะ ทำไมมันถึงบอกเวลาจริงล่ะอ้าวรูปวาดนาฬิกาบอกเวลาจริงด้วย นี่คืออะไรไม่รู้ครับช่างมันเถอะไปแล้วนะ ห้องไหนดีประตูขาวก่อนแล้วกันเออ โอ้เหมือนกับมีอะไรแย่ๆเหนียวเหนียวเนอะเนอะห้องน้ำเหรอ โอ้ มีอาหารเต็มเลยทำไมต้องตกใจงั้นด้วยวอเตอร์แม่ง โอ้ดูเค้กพวกนั้นสิ อ่าแต่มันไม่มีที่นั่งเลยนะ เอ้ยน่าจะมีอยู่ที่สุดของหัวโต๊ะไง คิดว่าป๊าป๊ากับมาม่าคงทิ้งพวกพวกนี้ไว้ให้เราอะนะอืมแต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ งั้นแล้วใครจะทำอาหารน่ากินแบบนี้ให้เราเนี่ย ฉันไม่รู้อ่ะไม่ต้องถามฉันเลย อ๋อตอนแรกน่าจะแปลว่าเหมือนกับว่ามีอะไรน่ากินอยู่แถวนี้ นี่ไงโต๊ะอยู่สุดทางเดินจริง หืมนั่งได้ไหมเฮ้ย ใครโอ้ เธอสองคนเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะมาถึงที่นี่เนี่ย อาหารเย็นหมดแล้วนะ อ้าว เออเออพี่ชายรู้เปล่าว่า ว่าว่าว่า เธอรู้ว่าพวกเราจะมาที่นี่แหละ ฉนฉันไม่รู้นะ อ่าทำไมถึงมาถามฉันอีกแล้วเนี่ยฉันก็ไม่รู้อ่ะ วอเตอร์โอลิเวอร์ เธอไม่อยากกินเหรออืม ฉันทำอาหารพวกนี้ให้เธอรู้เปล่า อ้าว พวกเธอรู้ชื่อของพวกเราด้วยล่ะ บางทีเนี่ย ถ้าเราเงียบๆไว้เธออาจจะไปเลยก็ได้นะ เป็นไอเดียที่ดีเงียบไว้ดีกว่า โอ้ดูสิเธอสองคนเนี่ยเปียกโชกหมดเลยนะเนี่ยมามามาเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดให้นะ ไม่ได้ผลฮะ เอ้ยมันเป็นไอเดียของเธอนะ อืมคือมาดามพวกเราเนี่ยไม่อยากกินอาหารของคุณนะ ใช่ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะแต่ไม่ดีกว่าคุณแม่บอกเราว่าห้ามกินอาหารจากของแปลกหน้านะคนแปลกหน้า <laughs> เอาใหม่ คุณแม่บอกว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้านะ หมาม้าเหรอ คนแปลกหน้าเหรอ ใช่ไปกันเถอะน้องชายอืม ไม่ เธอต้องอยู่ที่นี่อ้าวเฮ้ย เธอจะออกไปเร็วขนาดนั้นได้ยังไงเล่า อ่ะอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันเนี่ยเดี๋ยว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  เป็นเด็กดีนะมากับฉันนะ ไม่ เอ้ยเฮ้ยใจเย็นไม่ ไม่เหรอ ไปเถอะนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนมเค้กเดินได้แล้วทำไมวิ่งไล่เราด้วยเหรอเฮ้ยใจเย็นโอ้โหไปไหนดีไปไหนดีไปนี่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 ออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหมวิ่ง มันไม่ตามมาใช่ไหมเนี่ย โอ้โหวิ่งเองแล้วครับอันนี้ไม่ได้เล่นละ เธอเธอเธอยังตามมาตามเรามาอยู่หรือเปล่า โอ้มาจริงเอ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยโทษแป๊บ ขึ้นมาเลยตอนนี้ฟะ เอ๊ะหืม พวกเขาต้องกลับมาแน่นอนเลยเมื่อพวกเขาหิว อ้าว เหมือนทิ้งอะไรไว้ไว้หน้าไว้หน้าห้องด้วยฮะ เกือบไปแล้วเชียว เอ้ยนนายเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้อาหารพวกนั้นอ่ะบินได้ได้ได้ยังไงอ่ะพวกเค้กอ่ะใช่ ผมไม่รู้ว่าคนไหนเป็นพี่ชายน้องชายนะครับมันเขียน brother อ่ะแบบแบบมันไม่บอกด้วย อ่าแล้วเอาไงดีล่ะกับเธอเนี่ย นายคิดว่าเธอป่วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นไหมเป็นบ้าแน่เลยอ่ะ ออกจากที่นี่กันเถอะน่าบางทีเนี่ยป้าป๊ากับมาม่าเนี่ยคงไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ งั้นก็ แล้วพวกเขาจะไปไหนล่ะ คิดว่าเขาจะทิ้งพวกเราไว้เหรอ อ้าว เออ จะว่าไป Hansel กับเกเทลก็โดนทิ้งแบบแบบกลางป่าอะไรร่วงอยู่ เฮ้ นี่เธอทำร่วงไว้แน่เลย ได้กุญแจเขากวาง กวางป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขากวาง โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วกาลีน่า ต้องการอะไรฟ้า กินไอติมเหรอ ไม่กินเฟ้ย โอเคครับ โทษทีที่คาดกาลีน่าขึ้นมาขัดจังหวะถึงสองรอบ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกันนะ อยู่ๆแม่งก็จะอัปเดตขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ปิดไปแล้วครับ ปิดกาลีน่าแม่งไปเลย โธ่ แยกไม่ออกเลยคนไหนโอลิเวอร์ คนไหนวอเตอร์ คนไหนพี่ คนไหนน้องก็ไม่รู้ ออกไม่ได้ชัวร์เลย ประตูล็อก ว่าแล้วเชียว โอ้ โอ้ไม่นะ เออ เออ แต่ แต่ แต่มีรูกุญแจอยู่สองรูนะ สองรูเหรอ ได้มารูหนึ่งแล้ว มี มีกุญแจเขากวาง โอ้โห แล้วแป๊บแบบห้องแรกก็สยองแล้วล็อกแฮะ นี่ก็ล็อก อะ แต่มีสัญลักษณ์รูป รูปอะไรวะ สิงโตอยู่ที่รูกุญแจด้วย เรามีกวางอ่ะ นี่ไง ใช้ ใช้เลย ปลดล็อกประตู ใช้กุญแจรูปกวางไปแล้วนะครับ ใครอะน่ะ นั่นใครน่ะ อะ ทหารของเล่นเหรอ เฮ้ย เธอคิดว่าสอง เธอสองคนจะไปไหนกัน อ่ะ ก็ เฮ้ย ดูดิ นั่นทหารของเล่นล่ะ เออ แต่มัน ฉันน่ะ อยากได้ทหารของเล่นพวกนี้มะ เฮ้ย แต่เขาพูดได้ด้วยนะ ทำไมพวกแกถึงมายืนนินทาฉันต่อหน้าแบบนี้เนี่ย อ่า นั่นน่าอายมากเลยนะ เฮ้ย ขอพวกเราผ่านตรงนี้ไปได้ไหมอะ พวกเรากำลังตามหาทางออกอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงน่ากลัวน่ากลัวด้วยอ่ะ เขาต้องการที่จะให้เราอยู่นี่ ไม่ ได้โปรดเถอะนะ ฉันหิวน้ำ ถ้าพวกเธอหาอะไรมาให้ฉันดื่มได้แล้วก็ ฉันจะให้เธอผ่านไป โอเค แต่ว่า อืม แต่เธอ เธอเป็นต้องเป็นของเล่นของของพวกเรานะ โอ้ เธอสองคนนี่น่าขำจริงๆเลย น่าขำอะไรวะ ต้องไปหาน้ำที่ไหนนี่แน่เลย ไป โอ้โอ ไม่ใช่ห้องน้ำเลยนะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีถ้วยชา เอามา ได้ถ้วยชามาแล้ว แต่ไม่มีน้ำ ต้องไปหาน้ำชาที่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ มีพรมตรงนี้ คนไม่ได้ มีเก้าอี้ มีนาฬิกา ไปไหนดีอะ มีน้ำชาแล้ว มี มีถ้วยชาดิ ไม่มีน้ำชา ไปตักน้ำที่ไหนฟะ เอ๊ะ เซฟก่อนได้ไหม เดี๋ยว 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 หาน้ำให้มันดื่มใช่ไหม ภารกิจตอนนี้คือแบบ น้ำฝนข้างนอกได้ไหมเนี่ย ฝนมันตกอยู่ เฮ้ย นี่ไง ตักน้ำ <laughs> เอาจริงดิ ตักน้ำในกาน้ำ กา ไม่ใช่กาน้ำ เขาเรียกอะไร แจกัน แจกันที่เขารดน้ำต้นไม้ มันตักน้ำมาเฉย โอ้ ดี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  เอ้า เอาอะไรมาให้ฉันได้หรือยัง อ้า ก็ให้แก้วน้ำไปครับ อ่า ขอบใจ อ๋อ อร่อยแต่แปลกๆนะเนี่ย เออ จะว่าไงไปก็เถอะ ฉันจะให้เธอผ่านไปอย่างที่ฉันบอก โอเคดีมาก ขอบใจเซฟ กินน้ำในในกระแจกันดอกไม้ไปนะ เฮ้ย กินได้จริงเหรอ ลองดูนะครับ อาจจะมีวิตามินเพิ่มก็ได้นะ กินน้ำจากผักผลไม้อะไรอย่างนี้ เอ้ย เป็นข้ออ้างที่ดี ไม่เอาน้ำจากห้องน้ำมาให้ก็บุญแล้ว ถ้ามีห้องน้ำคงเอาให้ไปแล้ว เฮ้ย เข้าไม่ได้สักห้องเลยล็อกหมดเลยครับ สร้างมาทำไมเยอะแยะเนี่ย สมแล้วที่เป็น เดโม จริง ถ้าตัวเต็มออกมาไม่พลาดแน่นอนเกมนี้ น่าเล่นน่าสนใจ อะไรอะ่ะ เหมือนกับว่ามีไอเทมบางอย่างซ่อนอยู่เหรอ ฮะ อ้าว เอ๊ะ เหมือนกับว่ามีบางอย่างปลดล็อกด้วย นี่ปะ อ้าว ล็อกเฉย เอ แล้วอะไรที่ปลดล็อกอะ ประตูหน้า โอ้ เข้าได้เลยฮะ ว่างเปล่า อืม ดูน่าสบายจังเลยนะเนี่ย น่านอน ว่างเปล่า เฮ้ย ชึบ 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 เราเล่นเป็นใครเนี่ย วอเตอร์หรือโอลิเวอร์วะ แยกไม่ออกจริง ดูสบายดี โอลิเวอร์แน่เลย มั้ง มั้งนะ โอ้ นี่ก็เข้าได้แฮะ ต่างกันยังไงอะแต่ละห้อง ว่างเปล่า ว่าง ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ อ้าว เตียง สบายดี แค่นี้นะ เอ๊ะ เข้าได้ทุกห้องเลยเหรอ จริงดิ ค้นหมดเลยป่ะ ว่าง อืม แป๊บหนึ่งครับ ขอเวลาค้นก่อนแล้วกันเรื่อยๆนะ คือช่วงนี้ถ้ามันไม่มีเกมใหม่ที่น่าเล่น ก็ผมอาจจะเอาเกม demo ที่แบบไม่เคยเล่นหลายๆเกมที่มันน่าเล่นมาเล่นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเต็มมันจะออกเมื่อไหร่ หรือว่าตัวเต็มมันจะถูกดองไปเลย ผมก็ไม่รับปากว่าตัวเต็มมันจะมาจริงเปล่า โอ้ ไม่ต้องค้นได้ไหมเนี่ย แม่งมาทุกห้องเลย โอ้โห จริง เฮ้ย ห้องนี้ดูแปลกไปปะ ไม่เกี่ยวมั้ง ว่างเปล่า เจอแล้ว โอ้ เดี๋ยวก่อน ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันมีบางอย่าง ฉันเห็นบางอย่างข้างในอ่ะ เหมือนกับว่า กุญแจเล็กๆฮะ ได้กุญแจมาแล้ว เย่ เย่ ห้องไหนไม่รู้ ได้กุญแจมาแล้ว ไปครับ น่าจะเป็นห้องนี้ป่ะ อ้าว ล็อกเฉย ไขด้วยกุญแจเล็ก ปลดล็อก อ้าว เฮ้ย จบแค่นี้ ผมขอโทษ นี่ขนาดเกมน่าเล่นนะเว้ย แบบ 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 ผมขอโทษจริงๆ นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากเล่น demo เกม เข้าใจป่ะ คือแบบจบ demo แค่นี้นึกจะจบก็จบแบบ แบบ จบเลย ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะเว้ย เจอกุญแจไขปึ้ง ผ่าน demo เออ เซ็งเลยครับ เอาเป็นว่าใครมีเกม rpg Maker ที่มันคิดว่ามันโอเคนะเว้ย ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ภาพสวยอย่างเดียวแบบเนื้อเรื่องมันโอเคด้วยอะแนะนำมาได้ครับ แต่แบบ ถ้าแบบมันไม่โอเคนี่ผมก็หาได้เยอะแยะแหละ เอาเป็นว่าเกมที่น่าสนใจจริงๆอะครับ แนะนำมาได้ครับ ผมจะเล่นแน่นอน สำหรับใครที่แนะนำมาแล้วผมไม่เล่นก็คือเกมมันบั่นทอนมาก แบบนี้เลยแบบ ตัวละครแม่งน่ารักมุงมิงมากเลย โอลิเวอร์วอเตอร์ เนื้อเรื่องน่าสนใจมาก แล้วแบบ จบ นึกก็จบก็จบเลยอะ โคตรผิดหวังอะดูดิ ก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนมาผิดหวังด้วยครับ <laughs> เนี่ยแบบไปเล่นเกม สิบแปด บวก ไปเล่นนมต่อแล้วเนี่ย อย่างนี้แม่ง งอน bye bye คือ คืองอนมากอะจบ จบแบบ อาจจะ <laughs> คือ คือมันจบแค่นี้จริงๆนะเว้ย เกมพวก demo อะมันจบอย่างนี้เลยเว้ย เล่นมาได้ประมาณสิบกว่านาทีจบ จบแบบค้างแบบ แล้วแล้วกว่าจะออกตัวเต็มนี่ประมาณปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อ้อ นี่ขนาดพยายามเลือกเกมที่มันน่า <laughs> น่าเล่นสุดๆแล้วนะเว้ย ก็ที่ทำคลิปนี้ออกมาไม่ได้หมายความว่า demo เขาไม่ดีนะครับ demo เขาทำออกมาได้ดีนะ แนะนำเกมแบบก็ทำให้รู้ว่าเกมเขาน่าเล่นอ่ะ ถ้าตัวเต็มออกมานี่เล่นแน่นอน แต่ไม่เหมาะที่จะเอามา cast ไง น้องๆหลายคนก็ อยากที่จะให้เข้าใจด้วยครับว่ามันไม่ค่อยเอาเหมาะเอามา cast มีคนแนะนำมาบ่อยจนแบบ โอ้ยจนต้องบอกในคลิปแล้วครับว่ามันไม่เหมาะยังไง ก็คงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่ามันไม่เหมาะยังไง คือมันจบแบบ แบบนี้เลยเว้ย พูดไม่จบแล้วแม่งจบเลยเนี่ย